สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะ เดี๋ยวนี้พามาดูร้านนินจาหมาล่านะ ได้ข่าวร้านนี้ขายดีนะลงของมาเพียบเลยนะ เดี๋ยวพ่อค้าไม่รู้ตัวนะมาถ่ายนะเดี๋ยวเรามาดู ไม่ดูไม่มีรับโครงการ คนละครึ่งด้วยนะนี่นะทางร้านนะรับคนละครึ่งด้วยนะ นะนินจาหมาล่านะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะมีอะไรมั่งนะ นี่ตัวเล็กสวัสดีครับนี่ตัวเล็ก เดี๋ยวมาดู นี่นะพ่อค้ากำลังย่างอยู่นะนี่นะ ดูวัตถุดิบทางร้านนะ ลงของเยอะเลยนะครับ นะ นี่อะไรหมดไปถาดแล้วนี่นะ หนูนี่เป็นปลาอะไรครับนี่
ปลาดอลลี่ค่ะ
ปลาดอลลี่นะนี่นะ นี่เป็นปลาดอลลี่นะใครชอบกินดอลลี่นะ เป็นเห็ดเข็มนะ ขายไม้เท่าไหร่ครับ ไม้เท่าไหร่
อันมี10 บาทกับ5 บาท
มี10 บาท5 บาทนะ เดี๋ยวไปดูหน้าเตากันนะนี่นะ อันนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ย
เนื้อโคขุนค่ะ
โคขุนก็มีนะ หมักพริกไทยดำด้วยนี่ นะนี่นะน่าอร่อยมากเลยนะ ไม้ละ5 บาทนะ
5 บาท 10 บาทเลือกได้เลยครับ
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะ เตาก็ย่างกันอยู่นี่นะครับ นะที่เตาย่างอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ นะลีลา จะเช็ดเตาล้างเตาอย่างนี้ก่อนย่างเลยนะนี่นะ นี่นะพ่อค้าก็จะล้างเตาให้อย่างนี้เลยนะครับ ไม้ละ5 บาทนะ ก่อนจะขึ้นย่างต้องล้างเตาทำความสะอาดทุกรอบนะ สะอาดไว้ใจได้นะครับร้านนี้ เสร็จเราก็จะขึ้นย่างนะ
กินอะไรไม่ได้ย่างมากิน เอาอะไรดีพี่เดี๋ยวจัดไปเห็ดใช่ไหมเข็มป่ะพี่หรือว่าเห็ดอะไร
นะเตาล้างกันสะอาดเลยนะครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะ เตานี่ใช้สแตนเลสอย่างดีนะ
จัดนี้กินไปเลยครับพี่ เผ็ดอะไรพี่
อะไรกัน
น้อยกลางมาก กินมากได้ไหมพี่เผ็ดมากนะโอเค
มากันรัวๆเลยนะครับ
ครับเลือกได้เลยครับ5 บาท10 บาทครับ
มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะ
นี่ครับผมของพี่ผมครับผม อยู่รับไหมครับ
ขายดีนะครับร้านนี้ย่างกันไม่ได้หยุดนะ มาพาดูใกล้ๆ
ง่ายเลยสบายเลยครับผมมองหน้าเลยครับ45 บาทครับ
มีแบบ
5 บาท10 บาทเลือกได้เลยนะคร
เผ็ดกลางเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะ
ับ จิ้มรสเด็ดเลยครับย่างได้เลยครับ
แล้วแต่สั่งนะครับ ไม้ละ5 บาทนะ5 บาท10 บาทมีนะครับ วันหนึ่งย่างกี่ไม้น้อง
โอ้นับไม่ได้ครับ
นับไม่ได้นะประมาณครับ
500ขึ้นเลย
500ขึ้นนะ
พอเนื้อ <laughs>
วันหนึ่ง500ไม้ขึ้นนะ นี่บอกแล้วไม่ธรรมดานะไม้ละ5 บาท10 บาทนะ
5 บาท10 บาทเลือกได้เลยนะครับว่างย่างได้เลยครับผม ใส่ตะกร้าได้เลยครับ5 บาท10 บาทครับผม15 บาท เลือกได้เลยครับ ครับผม
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
มาล่า5 บาท10 บาทเลือกได้เลยครับว่างย่างได้เลยนะครับ
คอยสรรหา ร้านอร่อยอร่อยมาให้ดูนะ ร้านนี้เห็นราคาถูกแต่อร่อยนะ ลูกค้าเข้ามาจับกันเรื่อยๆนะ เห็นไหมเข้ามาเรื่อยๆนะเห็นไหม นั่งรอแล้วก็มีนะครับ
ค็อกเทลครับ5 บาท10 บาทเลือกเลยครับ เผ็ดมาก
อันนี้เป็นน้ำราดทำเองเลยใช่ไหมครับ นี่เป็นสูตรของทางร้านนะ น้ำราดนี่เป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับ น่ากินนะครับ ลูกค้ามาก็จะจับจะย่างเลยนะ นี่มาอีกแล้ว บอกแล้วเห็นไหมไม่ธรรมดานะ ผ่านไปผ่านมาหมู่หนุนได้เลยครับ นินจาหมาล่านะ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับขายทุกวันไหมครับพี่
วันเลยครับผม
ขายทุกวันเลยนะ
3 โมงถึง3 ทุ่มครับแต่ตอนนี้เคอร์ฟิว3 โมงถึง ทุ่มกว่า2 ทุ่มไม่เกินครับ
นี่พี่แกบอก3 โมงถึง2 ทุ่มครึ่งนะครับ
โดยประมาณครับ
ประมาณนะครับ อันนี้พี่ผู้ชายหล่อๆเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
นี่ น่ารักนะครับใจดีพูดเป็นกันเองนะครับ ขึ้นกันแล้วมาแล้วนี่ วันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า500ไม้นะพี่แกบอก ขายดีนะครับหมาล่า5 บาทนะ ใครชอบกินโคขุนใครชอบกินปลาดอลลี่ชอบกินเห็ด มีนะที่นี่ มาย่างกันไม่ได้หยุดเลยนะมาเรื่อยๆเห็นไหมนี่ มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเนื้อไก่ครับ
ครับผม
เนื้อไก่อกไก่เลยนะใช้ส่วนเนื้ออย่างดีเลยนะครับ
แค่5 บาท
5 บาทนะนี่พี่บอกแค่5 บาท
<laughs> ไม้ใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่ๆ
คุ้ม5 บาท
ใหญ่ๆจุกๆคุ้มๆด้วยนะครับ
แซ่บๆเลย
แซ่บๆเลยนะ
มีมากกว่า20 เมนู
มีมากกว่า20 เมนูนะ
ครับผม
กลิ่นหอมมาถึงทะลุแมสเลยนะครับกลิ่นนี่ทะลุแมสเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมีรีวิวกินให้ดูนะเดี๋ยวจะมา รีวิวกินให้ดูด้วยตอนท้ายนะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะแต่ ข่าวมาว่าอร่อยมากนะครับร้านนี้ อยู่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีเลยนะครับโซนกลางๆเลยนะครับ นะลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะนี่นะ
เลือกได้เลยครับ5 บาท10 บาทครับ
หมาล่านินจานะ เสร็จแล้วก็จะใส่แก้วให้อย่างนี้เลยนะ เมนูมีไม่ต่ำกว่า20 เมนูนะ ร้านเล็กๆแต่ไม่ธรรมดานะอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวต้องไปรีวิวกินให้ดู อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวฝากไว้คลิปสั้นๆนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับขอบคุณครับ พี่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ